ใช้เป่าเข้าเม็ดลีบสบายเลยแล้ว
ผมใช้เครื่องไอ้นั่นนี้พ่นปุ๋ยแล้ว
อย่างนี้ดีกว่าเลย
โอ้ยกระเด็นแถวเข้าบ้านเขาซะเลยทีนี้เกรงใจเขาก็เลยไม่ทำ เดี๋ยวเอาไปไอ้เดี๋ยวค่อยให้มันแห้งก่อนเอาไปเป่า เป่าบ้านเรากระสอบเท่าไหร่ไม่รู้
เป่ายังไงเป่ากระกองมันแล้ว
ไอ้
เอาเครื่อง
ว่าจะเอาไปให้เครื่องที่เขาล่อนออก บ้านเราไอ้ตรงข้างศาลาไอ้นั่นน่ะโรงเรียนอ่ะ
เคยเคยไปเป่าอยู่ ข้าวขึ้นดีจังข้าวข้าวขึ้นมันคัดทั้งวัชพืชทั้งอะไรเลย
ครับ
มันแยกหมดไง
มีแต่ดอกหญ้า
เอายาออกหมด
ข้าวมันก็ร่อนไปต่างหาก
ครับ
หญ้ามันก็ออกต่างหากเม็ดลีบก็ไปต่างหาก
อันนั้นไม่ไอ้ สองแถวนั้นไม่น่าจะปนหรอกเพราะว่าไม่ได้เกี่ยวนาปัง
จะรถไหนเป็นรถไหนเลย
เมื่อสามวันที่แล้วยังกับงานกฐินน่ะเยอะกว่านี้อีกไอ้ตรงเนี้ย สิบกว่าคัน
อ้าวมีไปไหน
เดินไปดูนาน
จะเกี่ยวให้แล้วบ้าง
ของค่อยทั้งเข้านาค่อยข้างนอกนี่ก็เขียวแล้วเหลือแต่อีบิ้งติดของเองอยู่นะยังไม่เขียวอีกอ่ะมันจะยักไว้อีกอ่ะ โอ้ยเองก็รอที่ทางจะเข้าไปมี
เราก็เกี่ยวให้เขาให้มันแล้วไป
แลกกันเลยนะ
ไม่เกี่ยวให้เขาเลย
เขายังไม่เขียวของเขามันยังเขียว เขียวเป็นหย่อมๆแล้วสงสัยเราลอยบิ้งเล็กข้างในอยู่ดิ โอ้ถ้าค่อยไม่เคยแล้วเอาไปกินเอาไปกินเนี่ยปล่อยแม่งออกเลย นึกแล้วเอาไปกินนะจากกินนะ ปล่อยแม่งหมดเลย
สวยไหม เอาไว้ข้างล่างเอาตัว